สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับ หกแปด นะครับ ก็มีลูกค้าจากอำเภอร่มสักครับร่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับคาวาม่าด้านหลังนะครับ เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ สิบห้า แรงนะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โปรโมชั่นพิเศษ รวมจัดส่งนะครับ ถึงสิ้นเดือน สิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับ ปกติไม่คิดค่าเอปกติค่าส่งต่างหากนะครับ อันนี้ ตัวนี้รวมจัดส่งด้วยแถมน้ำมันเครื่องด้วยนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแกะเครื่องให้ดูนะครับ มือหนึ่งแกะกล่องนะครับผม คาวาม่านะครับ สิบห้าแรงรับประกันสองปีนะครับ ถ้ารุ่น เอ่อไดสตาร์ทนี่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ รวมจัดส่งนะครับ แถมน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ โปรโมชั่นนี้ก็ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับผม นี่นะครับ ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ ผลิตประกอบในประเทศไทยนะครับ รับประกันสองปีนะครับ เขาก็จะแพ็คซีลมาให้อย่างดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแกะเครื่องแล้วก็มาลองสินค้ากันนะครับ แกะนะครับ ร้านก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม ส่งไปรษณีย์นะครับ ทางร้านจัดส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เวลาสินค้าถึงแล้วนะครับ ไปรษณีย์จะโทรแจ้งลูกค้า ลูกค้าก็ไปรับของเองที่ไปรษณีย์แล้วไปจ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะครับ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ เก็บปลายทางนะครับ ได้อธิบายเราฟังอยู่เนาะ
ไหน
เออ
บ่ยาก
เอายากวะ มันว่าบ่ค่อยหูเรื่องมันเลยนะ
ลูกเข้าใจแม่บ่เข้าใจ แม่บ่รู้เรื่อง สิงามบ่ล่ะล่ะบ่งามแล้วบ่ซื้อปุ๋ยได้
บอกว่าบอกว่าไทยก่อนอยู่เนาะ
ไหน ชวนว่าล่ะสิได้จักปีมันก็บ่ใส่รักษาเลย งบเขาหัวโยแล้วผมก็ได้ ลูกเข้าใจอยู่
น้ำมันเครื่องก็เติม สองจุดแปด ลิตรนะครับผม เขาให้เติม สองจุดแปด ลิตรนะครับ เติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเติมผงกันสนิมให้นะครับ นี่ครับ ครับก็เติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับน้ำผงกันสนิมเดี๋ยวมาลองเครื่องกันเลยนะครับ คาวาม่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้านิวพัทนะครับสิบห้าแรง อ่าติดแล้วครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟหรี่นะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ เบาเบา พอละ อ่าโอเคครับ ก็ลองเครื่องประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเตรียมข้อลังนะครับแพ็คสินค้าข้อลัง ก็ส่งลูกค้าที่ อำเภอ ร่มสักนะครับร่มสัก จังหวัดเอยจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผมนี่ครับ คาวาม่านะครับสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทรวมจัดส่งให้นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ โปรโมชั่นพิเศษ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ถ้าเป็นไดสตาร์ทก็ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ รวมจัดส่งให้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ